นะคะ วางทาบไว้นะคะ แล้วก็ใช้ดินสอสีไม้ระบายน้ำนะคะ ร่างใช้สีเขียวอ่อน ร่างตรงดอกเบาๆนะคะ แค่ให้พอเห็น ค่ะ แล้วตรงก้านนี้ก็ใช้สีเขียวอ่อนเหมือนกัน แต่ว่ากดน้ำหนักมากขึ้นได้ นะคะ แล้วก็บริเวณก้านที่เหลือนะคะ ใช้สีเขียวเข้ม แล้วก็ใบด้วย แล้วก็ลงน้ำ นะคะ น้ำมันก็จะซึมซึม ทำให้ สีที่เราลงไว้มันจะละลายนิดๆ นะคะ ไม่ถูนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสี เส้นหายหมด นะคะ ลงแต่น้ำ นะคะ แล้วก็ผสมสี สีน้ำเงิน กับสีน้ำตาล นะคะ มันจะได้เป็นสีเทาๆ แล้วก็ใส่ เพิ่มไปในส่วนที่เป็นเงา นะคะ ขณะที่สียังไม่แห้ง นะคะ แล้วก็ปล่อยให้สีมันซึมๆไปแบบนี้ก่อน นะคะ แล้วก็ทำดอกต่อไป เก็บรายละเอียดตรงขอบให้คมๆนิดนึง นะคะ ก็คอยดูว่าเนี่ยค่ะสีก่อนที่มันจะแห้งนะคะ ก็เก็บ รายละเอียดตามขอบให้คมชัด แล้วก็ ตอนนี้ก็รอให้แห้งนะคะ นะคะ แล้วตอนนี้ก็ใช้ สีไม้นะคะ มาเน้น ค่ะ แล้วก็เซ็นชื่อค่ะ รูปวาดเรารูปใหญ่นะคะ ถ้าใส่กรอบแบบนี้มันก็จะแน่นไป นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ดัดแปลงใส่กรอบอีกแบบหนึ่งค่ะ นะคะ เราก็จะใช้ ชั้นแรกเป็นพลาสติกที่เหมือนเป็นกระจกนะคะ แล้วชั้นต่อไปก็เป็นตัวแมท แล้วก็จะเป็นตัว สร้างความหนาของกรอบนะคะ แล้วค่อยเป็นตัวรูป เพราะฉะนั้นรูปมันจะดูลึกไปจากเฟรมข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ